สนับสนุนรายการโดย 101 ไบค์ลาดพร้าว 101
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราในรายการที่จะนำความรู้และสาระเกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ไซค์ไปเสิร์ฟถึงบ้านคุณเลยนะครับ
กิ๊กกับไบค์ ใช่ครับถึงแม้รายการเราจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ในเรื่องต่างๆก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่เที่ยวสถานที่กินหรือความรู้อะไรต่างๆมากมายให้ท่านผู้ชมนะครับ
ใช่ครับผมและท่านใดไม่มีมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ต้องน้อยใจนะครับร่วมฝันไปกับรายการเราได้เลยดูอย่างเช่นอากาศวันนี้เหมาะกับการขี่มอเตอร์ไซค์ไปอย่างยิ่ง
เพราะไอ้อันมันไม่ร้อนใช่ไหม
<laughs> มันมืดตึ๊บเลยคุณไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
ช่วง Bike History เนี่ยวันนี้คุณนำเสนอบิ๊กไบค์คันเก่งคันไหนให้ผมและท่านผู้ชมทางบ้านชมบ้างคุณเต๋
ตอนก่อนนู้นน่ะนำเสนอแซดพันที่เป็นรถของอันไปแล้วที่มีชื่อเล่นว่าดัดพันน่ะเหมาะกับอันมาก
แซดพัน อ๋อจำได้แล้วคุณแล้วไง
คราวนี้เขามีน้องเล็กออกมา
น้องเล็ก
น้องเล็กที่ชื่อว่าZ250
Z250
ใช่
ตอนนี้ชั่วโมงเนี้ยผมไม่ได้สนใจนะว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนขอให้สาวๆเนี่ยไปกับผมแล้วซ้อนสบายก็พอคันนี้เข้าข่ายหรือเปล่า
เฮ้ยซ้อนได้ซ้อนได้เข้าข่ายเข้าข่าย
อ้าวเข้าข่ายงั้นไปดูกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมและช่วง Bike History ประวัติ Big Bike ที่ต้องบอกต่อครับ คราวก่อนเคยนำเสนอรถ KAWASAKI ตระกูล Z ไซส์พี่ใหญ่กันไปแล้วนะครับ เพราะงั้นวันนี้ขาดไม่ได้ขอเสนอ Z ไซส์น้องเล็กกันบ้าง รุ่นนี้ก็คือ Z250 นั่นเองครับ บ้านเราก็เรียกกันแบบน่ารักน่ารักว่า Z น้อยบ้าง น้อง Z บ้าง ซึ่งก็เพราะ CC 250 แบบน้องน้อยนั่นเองครับ Z250 ถือว่าเป็นน้องใหม่เพิ่งเกิดนะครับ เพราะเพิ่งเกิดมาช่วงต้นปี 2013 นี่เอง ยังสดๆอยู่เลยครับ เป็นรถทรง naked สมัยใหม่ รูปร่างเลยดูเพรียวลมอย่างที่เห็น มาพร้อมกับล้อแม็กเบรกหน้าถึงมีข้างเดียวก็เอาอยู่ครับ เพราะ CC ไม่ได้สูงอะไรมาก มาดูบั้นท้ายทรงสปอร์ตครับ แหมดูบางและเพรียวลมสวยงามทีเดียวครับ แต่ถึงอย่างนั้นคนซ้อนมานั่งก็ยังสบายในระดับหนึ่งครับ ด้านหน้าหน้าตาหลายๆท่านอาจจะคุ้น เพราะถอดแบบมาจากพี่ใหญ่ Z1000 ปีล่าสุดนั่นเอง อย่างที่เห็นแหละครับ ฝาครอบโคมไฟหน้ามีรูปทรงกระชับดี ดูดุดันอยู่เหมือนกัน ถังน้ำมันทำทรงนูน3มิติขึ้นมา พร้อมใส่โลโก้ Z250 ไว้พอเท่ เจ้านี่มันจุได้ 17 ลิตรครับ เครื่องยนต์ใช้เครื่องเดียวกับ Ninja 250 ปี 2013 นั่นเอง ระบบจ่ายน้ำมันเป็นแบบหัวฉีด ฉะนั้นความมันในการขี่ไม่แพ้กันแน่ครับ เครื่องยนต์ขนาดจริงๆ คือ 249 ซีซีครับ และใช้ 2 สูบเรียง 4 จังหวะ ระบบส่งกำลังแบบ 6 speed พร้อมทั้งการระบายความร้อนด้วยครับ มาทางเรือนไมล์กันบ้างนะครับ ประกอบไปด้วยเรือนไมล์แบบอนาล็อก พร้อมจอ LCD แบบมัลติฟังก์ชัน ไม่ธรรมดานะครับ เพราะมีทุกสิ่งอันทั้งข้อมูลการขับขี่ต่างๆ นาฬิกา เกจวัดน้ำมัน มาตรวัดระยะทางคู่ ส่วนจอนี่ใช้ LED ครับ มองตอนกลางคืนชัดเจนชัวร์ ถ้ายังจำกันได้ รูปทรงจะใกล้เคียงกับ Ninja 250 ปี 2013 นะครับ เนื่องจากเป็นทรง naked จึงใช้ handlebar ทำให้ท่าขี่สบายไม่ก้มขี่ในท่าตั้งตรงครับ พูดถึงท่าขี่เราก็มาดูกันเลยครับ อย่างที่ว่าไว้ครับ เนื่องจากเป็นรถทรง naked ท่าขี่เนี่ยหลังจะค่อนข้างตรงทำให้หลังไม่เมื่อยนัก ความเร็วของเจ้าแซดน้อยทำได้พอๆกับ Ninja 250 ปี 2013 เลยครับ คือประมาณ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าจะทำขนาดนั้นได้ ต้องหมอบขี่กันเลยทีเดียว เพราะเป็นรถทรง naked ความเร็วสูงจะปะทะลม จึงต้องหมอบแน่นอนครับ หากจะทำความเร็ว แต่ไม่ค่อยมีใครเขาทำกันเท่าไหร่ เพราะหมอบนานๆ มันเมื่อยนั่นเอง กำลังเครื่องถึงแม้จะแค่ 250 ซีซีแต่มันก็แรงพอตัวนะครับ สามารถยกล้อได้ มาถึงเรื่องเข้าโค้งกันบ้างครับ เจ้าแซดน้อยนี้ถือว่าเป็นรถที่เข้าโค้งได้ดีคันหนึ่งเลยครับ เนื่องจากเป็นรถทรง naked เวลาเล่นโค้ง เราก็ใช้ช่วงบนเข้าโค้งก็สบายแล้วครับท่านผู้ชม โดยสรุปแล้วนะครับ Z250 นี้เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มขี่บิ๊กไบค์ครับ และผู้ที่ชอบขี่แบบสบายๆ ไม่ต้องการความเร็วสูง หรือเน้นขี่ในเมืองนั่นเอง มันเป็นรถรุ่นใหม่และซีซีไม่สูงนัก จึงทำให้อัตราการกินน้ำมันประหยัดอยู่นะครับ หากใครมองรถที่ขี่เร็วๆ มันคงไม่อาจตอบสนองความต้องการได้ แต่ถ้ามองรถที่ขี่ไปเรื่อยๆ ชิลๆ สบายๆ ผมรับรองครับว่าจะหลงรักเจ้าแซดน้อยนี้แน่นอน สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ผมขอลาไปพร้อมกับคลิปโปรโมทความหล่อแบบดุดันของเจ้า Z250 ฝากไว้กับท่านผู้ชมนะครับ เจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
โหคุณตีเป็นมอเตอร์ไซค์ที่สาวๆเนี่ยนั่งได้หลายชั่วโมงเลยเพราะมันประหยัดน้ำมันเติมถังเดียวนี่ลากยาวเลยคุณตี
เออ เอ้ยก็
และก็เหมาะสำหรับใช้ในเมืองด้วย
ใช่เพราะซีซีเขาน้อยแล้วก็เป็น2สูบก็คือผมดูแล้วเป็นมอที่เป็นรถที่เหมาะสำหรับมือใหม่หัดขี่แล้วก็ใช่
สองสูบใช่ไหม
ทำไมสองสูบคุณได้อย่างนี้ได้วะ
<laughs> อ้าวสูบขึ้นสูบลงไง
อ๋อ นะแล้วก็คนที่ไม่ชอบความเร็วสูงคันนี้ก็เหมาะสมนะเพราะว่าความเร็วเขาไม่ได้สูงมากเนื่องจากว่าซีซีแค่250เอง
อ๋อแต่ว่าผมว่ามันก็เหมาะจะใช้ในเมืองแล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมาะกับทุกสภาพอากาศทุกสภาพผิวเลยทีเดียว
ใช่ ใช่ นี่ อะไรแล้วนั่นน่ะ
<laughs> อ๋อไม่ใช่หมายถึงมอเตอร์ไซค์คุณ
เออ
แล้วช่วงพี่วินวันนี้พาไปเที่ยวไหน
ช่วงพี่วินใช่ไหมไม่บอกออกไปดูกันดีกว่าช่วงหน้า
ช่วงหน้าครับ